สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขมาบนเลขเด่นสามตัวของแอดเป็นต้นนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน คำนวณได้หนึ่งห้าหก หวยออกแปดสี่สาม แนวทางของอาจารย์หลุดลงไปล่างสองตัวก็คือหนึ่งกับหกนะครับ สำหรับงวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้สองสี่เจ็ดนะครับสองสี่เจ็ด ทางเดินเลขสี่งวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสามงวด มาลุ้นกันครับ สูตรคำนวณของอาจารย์สูตรนี้ จะกลับมาเดินต่อไหมถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็เก่งได้หมดทุกท่าน แนวทางของแอดเป็นต้น ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้สูตรหนึ่งนะครับเลขเด่นตัวเดียวจากอาจารย์โอ งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับอาจารย์คำนวณได้เลขหนึ่งก็ลงไปล่าง สำหรับงวดใหม่ สูตรที่หนึ่งของอาจารย์คำนวณได้เลขแปดนะครับได้เลขแปด ได้มาสามสูตรด้วยกันนะครับเอามาฝากคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นสูตรที่สอง งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน งวดใหม่คำนวณได้เลขสองนะครับได้เลขสอง งวดที่แล้วสูตรนี้คำนวณได้เลขหก ต่อมาก็จะเป็นสูตรที่สาม สูตรที่สามงวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ งวดใหม่คำนวณได้เลขสามนะครับได้เลขสาม อาจารย์บอกว่าเน้นบนนะครับ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไปทุกท่าน ไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่รถบนนะครับอาจารย์ทำได้ทั้งหมดสามคู่ทุกท่าน ก็จะมีสามสี่ สามห้าแล้วก็สามหกครับ สามสี่ สามห้า สามหก สิบหกธันวาคมหกเจ็ด แนวทางจากอาจารย์โอ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวมาพร้อมกับเลขชุดของแอดกลมเกตนุชนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน เลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้เก้ากับห้านะครับหวยออกแปดสี่สาม ทางโดยเลขของอาจารย์รูปแบบนี้สามงวดหลังสุด เข้าสองหลุดไปหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้เก้ากับเจ็ดนะครับ เลขชุดที่ติดเก้า ก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าศูนย์ชุดเบิ้ล ชุดที่ติดเจ็ดเด่นเจ็ดของอาจารย์ ก็จะมีเจ็ดศูนย์ หกศูนย์ หกเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ตามนี้ทุกท่านมีชุดเบิ้ลด้วย แนวทางของแอดกลมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่หนึ่งใบแรกนะครับอาจารย์ ทำได้หกเก้าเจ็ด สองตัวก็จะมีเก้าเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็หกเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดวาน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับมีเลขสามเข้าหลักหน่วย หวยออกแปดสี่สาม หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปทุกท่าน ทางโดยเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุด หลุดไปสองนะครับเข้าสี่งวด งวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ห้าเจ็ดแปดเก้า แนวทางสนบนนะครับเลขเด่นสี่ตัวของแอดแสงเดือน งวดใหม่ได้ห้าเจ็ดแปดเก้า วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ สิบหก สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับ เด่นล่างของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเก้าชุดงวดที่ผ่านมามีหกหนึ่งตรงๆนะครับหวยออก แปดสี่สามหกหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าตรงๆนะครับงวดที่ออกสามแปดทุกท่าน สองงวดหลังสุดของอาจารย์เข้าทั้งหมด งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์คำนวณได้สองหนึ่งสี่เก้าหนึ่งศูนย์สองเจ็ดสองหกห้าสาม ห้าหกสองเก้าแล้วก็สามหกทุกท่าน ใครชอบใครตามอยู่ แคปหน้าจอให้ไวนะครับ เก้าชุดด้วยกัน สูตรคำนวณของแอดแสงเดือนครับ ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดแสงเดือนใบนี้เป็นสูตรคำนวณแต้มสองตัวล่าง งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ หกกับหนึ่งได้เจ็ดครับ งวดก่อนหน้านั้นสามกับแปดได้หนึ่ง ใครตามแต้มล่างของอาจารย์มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แต้มแปดเก้าหนึ่งสามนะครับแปดเก้าหนึ่งสาม วันที่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ สิบหกทับสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดไปครับแต้มสองตัวล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเมืองราช งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ ก็จะมีเข้าอยู่ทุกท่านเด่นสี่เลขชุดมีสี่สามตรงๆนะครับไปบน หวยออกแปดสี่สามหกหนึ่ง งวดใหม่ใครถามหา มาแล้วนะครับอยู่ด้านล่างสุด สูตรคำนวณของอาจารย์ ได้เลขเด่นก็คือเก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ เลขชุดที่ติดเก้าก็จะมีเก้าหก เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ชุดที่ติดศูนย์ก็จะมีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับเลขวินได้หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งทุกท่าน หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางของแอดหนุ่มเมืองราช ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวเหนือใต้ของแอดบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับไม่มีสี่สาม ไม่มีหกหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับมีสามแปด งวดใหม่ก็อยู่ด้านบนถูกทัน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน ตามนี้เลยนะครับแถวบนได้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ตรงกลางได้ห้าเจ็ด ห้าแปด สี่ศูนย์ สี่หก แล้วก็ด้านล่างนะครับแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ดครับ อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยนะครับใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แนวทางของแอดบ้านนี้มีรัก ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดสรุปตำไทยของแอดมะยมแดงนำโชค งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน เด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขศูนย์นะครับได้เลขศูนย์ เลขชุดสองตัวแถวบนได้ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ชอบส่วนตัวก็คือศูนย์หก สามตัวได้สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์สอง แล้วก็สี่ศูนย์ห้าตามลำดับนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มของแอดคมนะครับใครถามหาแต้ม มาแล้วนะครับใบนี้แต้มรวมล่างงวดที่ผ่านมาเข้านะครับมีแต้มเจ็ด งวดใหม่ได้ แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม แต้มล่างของอาจารย์เดินดีอยู่นะครับ ต่อมาก็แต้ม สองตัวบนของอาจารย์งวดก่อนหลุดทุกท่าน งวดใหม่ได้ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ ถัดมาก็แต้มรวมสามตัวสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีแต้มห้า งวดใหม่ได้เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสาม ต่อมาก็จะเป็นสูตรสองสูตรสองของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีแต้มห้า งวดใหม่ได้เจ็ดสองสาม ห้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดสองสาม ห้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นสูตรสามสูตรสามของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ งวดใหม่ได้ห้าหกเจ็ด แปดเก้าหนึ่งนะครับห้าหกเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง แนวทางแต้มของแอดคม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ